สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่ไปขุดหน่อไม้มาแล้วนะคะ พี่ชายพี่เล็กไปขุดมาให้นะคะ ช่างพี่ชายทำอะไรครับผม
นอปอกนอ
ปอกหน่อ ช่างพี่ชายปอกหน่อคือเก้านะคะ
อาชีพเก่า
อาชีพเก่า อาชีพเก่าทำหน่อไม้ขาย
ก่อน
ขุดหน่อไม้ขายใช่ไหม
ก่อนก็หาหน่อไม้ขาย
ขุดหน่อไม้ขายนะคะ
เผา
นี่เราก็จะไปปุ๋ยนะคะทุกท่าน
นอสองรอบ
ทำหน่อไม้ส้ม ทำหน่อไม้ส้มไว้ด้วย วันนี้ดีนะมันไม่ค่อยร้อนเนาะ
อืม
วันนี้ดีไม่ค่อย
อืม
คืนนอนนวดนวดจะห้อน
ร้อนนะคะท่าน
บ่อนล่ะ
จับพอดี
อืม อืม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 
พี่เล็กให้กำลังใจนะคะ พี่เล็กก็นั่งให้กำลังใจนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเราก็จะต้มถ่านเนาะ
พอไฟไฟมันลุกนัก
ต้มถ่านแล้วก็เอาไปกทมนะคะท่าน
เดี๋ยวเอาเราให้มาจ่าย
ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาหน่อสดไปกทมด้วย
โอ้มีบุญเนาะ
มันเอาไปใส่ของพูดเลยอะ
นะคะ
เออ
เดินใหญ่ที่ต้นนี้น่ะ
อืม
อยู่ก่อนที่เขาเอามาก่อนึงน่ะ
ควัน พี่รถลงไปกินมันเนาะพี่รถไม่ได้กินเลยอะ
อะไร
แกงหน้ำไม้
น้องมายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวกินมันเนอะน้ำไม้เอามาจะไปใส่
อืม
เอาหน่อเอาแกงหน่อไม้แม่สายมากินที่ลพบุรีด้วย
หวาน
หน่อไม้หวาน
เออ
หวานมน
หางใหญ่มาก หางหนึ่งเป็นสิบกว่าโลนะลุงรถ
เฮ้ยห้องเดี๋ยวให้ไปรถ
เอ้มันก่อนเขาเอามาปลูกนี่หวะมันเคยเอามาปลูกอยู่
จะปลูกตาย
มันตายไปแล้ว
ตายได้
เดี๋ยวตักให้ไปรถไปเนอะ
นี่เดี๋ยวซื้อ ซื้อ ซื้อพันธุ์ อันนี้พันธุ์อะไรนะที่เราเอามาเนี่ยพ่อ
สูง
ไข่มนช้างมน
สร้างมน
อ๋อ
เดี๋ยวไปปลูกชายคลองเนาะ
นี่นะ
สร้างมนนะคะ ส่วนไผ่ ไผ่พี่เล็กนะคะ อันนี้ เงียบมากเลย เมื่อคืนนี่นอนตื่นเที่ยงคืน อิ่มแล้วนอนอิ่มแล้ว ดูนาฬิกา โอ้ เที่ยงคืนอยู่เลย ปาด นอนไวมาก
สองทุ่มนอนละ
มีแต่เขียดร้องเต็มหลังบ้านนี่
มาขึ้นก่อนนะอึกอาอึกอาอึกง่องฝนตกหนักเลย
เหรอ เขาไม่ไปหาอึ่งกันหลังรถ
อึ่งนั่นนี่บุนี้แล้วมันหก
อ๋อ
ต้องใหม่ๆก่อนฝนตกใหม่ๆ
ฝนตกไม่ไหมเนาะ
ส่วนนี่ ลอยอยู่เนาะ
ขึ้นไปถึงบ้านปีพวกอึ่งน้อยตัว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 ที่ก้อยเนี่ย
เหรออ๋อ
ขึ้นไปติดทางจาน มันถ้าจะเนี่ยออกเนี่ยออกแถวๆนี้ละ
อืม
อืม อึ่งก็ออกเต็มหลังบ้านเรานี่แหละ
อืม
อีกหน่อยไม่ต้องไปส่องไกลเนาะ
อืมผมว่าต้องไปเอาไก่อะ
อืม หลังบ้านเราก็เป็นป่าอยู่แล้ว
อืออาคืออาเต็มเลยแต่เป็นปลาหญ้าพอเข้ามาปุ๊บมันลบแวบลงนี่ปลาหญ้านี่
อืม
เออ เหมือนกัน มาหามันเนาะ แล้วก็นกควัก
มาให้กำลังใจพี่ๆนะคะกันพี่ชายพี่เล็กนะคะ
อืมวันนั้นออกลูกวิ่งเข้าป่านี่
อะไร
มานี่นกควักควัก
นกกวัก อ๋อ
เอาคืนกับห้อง
นกก็เยอะกระรอกก็เยอะเนาะ
อืม
อุดมสมบูรณ์ อู้ย เห็นน้อยนาละ
เนี่ย
น้อยหนาปลาไปดูน้อยหนานะคะทุกท่าน
เออหลังมาเนี่ย
เออ
โอ้ย น้อยหนาเยอะแล้ว โอ้ลุงรถน้อยหนาเยอะแล้วนี่ นี่นะคะทุกท่าน
มันบอกว่ามัน
น้อยหนาดก
มันมีแต่ว่ามันมีนี่
ดกนะคะ อู้ยเต็มเลย
ต้นที่กินต้น
จะทันได้กินไหมเนี่ย
วันนั้น
ก็คงจะสุกก่อน จะเก็บไปหรือว่ารอให้มันสุกก็ไม่ได้กินเนาะ เราก็ไม่ได้มา
วันนั้น
กว่าจะมาอีกก็อีกนาน โอ้น้อยหนาดกมากนะคะทุกท่าน
แดงกัน
น้อยหนาดก
เดี๋ยว
มากๆเลย ดูดิ
อะไร
ลูกใหญ่ด้วย
ไม่เป็น
ปลอดสารพิษแน่นอนนะคะทุกท่าน ปลอดสารพิษแน่นอน
เออ มัน
อืม
เขาจะเอา
เก็บได้ละมั้งเนี่ย ลุงรถน้อยหนานี่เก็บได้ยังนี่
พอมันมันอาก่อ
เออ ตามันห่างแล้ว เก็บได้แล้วเนาะ เอาไปบ่มเอาเนาะ มาอัน มาแหมกำมาได้กินละนี่ โอ้มันดกมากเลยนะคะทุกท่าน
เอาไปสักบุญได้อยู่
เดี๋ยวต้องไปดูต้นหลังบ้านอีก อันนี้ต้นข้างบ้านเนาะ โอ้ เดือนผูกเก็บไปหมดเลย เหลือแกนน้อยๆไว้ เหลือแกนน้อยๆไว้ให้กระรอกนะคะทุกท่าน
ร้อนมาเตา
อืม
ลวกหน่อไม้
อันนี้เล้าไก่เมื่อก่อนพี่เล็กเลี้ยงเลี้ยงไก่ซิลกี้อยู่ตรงนี้นะคะทุกท่าน
เอาเผาหน่อไม้
พี่เล็กเลี้ยงไก่ซิลกี้อยู่ตรงนี้
ไปยืมวัด นั่น
นะ
เลยไปยืม
ก็
โอ้เตาใหญ่ดีกว่า
ของเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
กำลังเผาเพิ่งเผาเพิ่งเสร็จเลย
เผาอะไร
หน่อไม้ตะสอให้เอาหน่อไม้ลวกใส่น้ำด้วย
เหรอ
เผากับเจ้าเหรอไม่ได้เผาอ่ะ
ได้ไหมอันนี้ได้ไหมนะ
ได้ได้ได้ ต้มสองหม้อก็ได้ งานงานใหญ่เลยนะคะทุกท่านนี่
อ๋อ
เตา
ต้มทุกที
ยาวเลย
เอาไว้นั่นแหละ อันเอาไว้นั่นแหละ
ลมมันมา
ไป
ต้มตรงนี้แหละ
ข้างหน้า
อืม
อืม
ต้มตรงนี้แหละ
ต้มไปทางก่อน ต้มใส่ต้มไปเลย
ต้มถังเดียวเลยเสร็จเลย
ลืมเอาหม้อก๋วยเตี๋ยวมาดีหม้อก๋วยเตี๋ยวเอากลับไปแล้วลืมเอามา
ต้องต้มมอใช่ไหมเนี่ย
นี่ก็มีกันเลย
พอกับถ้ามัน
ที่นี่ก็มีอยู่นะ มันมีหลายใบ หม้อก๋วยเตี๋ยวมีสามใบนู่น
แต่มันจะได้ช่วยอ่ะ
เดี๋ยวห้องเก็บของเหรอ
น่าจะอยู่ห้องเก็บของอัน เอาที่มันไม่มีอันเนี้ยนะไม่มีช่องอ่ะ
ที่มันมีกั้น
ที่มันโล่งๆ
เอางูงูเหลือมรัดเนาะ
อืม
นั่น
อยู่ห้องเก็บของนะคะทุกท่านเต็มไปหมดเลย
อืม
อันนี้ก็เลี้ยงไก่นะคะ
ใครมากางเต็นท์เมื่อคืน
ใครกางเต็นท์
หรือว่ากางกันคนไม่เฉย
เขากางกันไว้เฉยๆมั้ง เจ้าคนที่เขามาเทถนนนะติ ใช่ไหม
เทใหม่ๆเทเสร็จแล้วมันไหน
เมื่อวานนี้เทเสร็จปั๊บเพิ่งเพิ่งปูผ้าเสร็จแห้งมาหมาดพวก พวกขี้เกียจอ้อมหลังวัดพวกไอ้นี่เลยเปิดทางวิ่งเลย
เหรอ โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บหน้านานะคะท่าน
ไอ้อย่างนี้เขาเขาไม่น่าทำมาต่อยเหรอ
อันต้องเอาค้อนมางัด
ไอ้ไอ้ที่เป็นรอยต่อ
เอาเครื่องมาตัด
ดูช่างพี่ชัยนะคะท่าน
เอาเครื่องตัด
อ๋อ
เครื่องตัดให้มัน
อันนี้ต้องใส่ไม่ตัดนะมั้งสงสัยทำแค่
ห้าเซน
เดี๋ยวพี่เล็กจะก่อไฟ
นี้เลย
มันต้องตัดถ้าไม่ตัดมันไม่แตกลงไอ้นั่นเลย
ก่อนนะคะ พี่เล็กจะก่อไฟก่อน
มันเด้งหน้า ทางวัดเห็นไหม
อืมว่านั่นเนี่ยมันจะแตกไงเนี่ย
เดี๋ยวที่หนึ่งแต่อีกที่หนึ่ง มันไม่ตรงจอย
เนี่ยแล้วแล้วอย่างไอ้ตรงที่ตะมนตรงที่อะไรเก่าตรงเนี้ยเห็นดินมันอ่อนจังเลยอะมันมันไม่ซุดแบะลงเหรอถ้างั้นอ่ะเนาะ
จะไหลจะ
ที่ที่รอยเขาจกคูไว้อะเขาน่าจะใส่ท่อระบายน้ำเลยเนาะแค่แค่หน่อยเดียวเอง
จะไหลเลย
ใส่ท่อระบายน้ำมันก็ยึดถนนไปอีกไง อันนี้ถ้าไม่ใส่ดินมัน ซุดอยู่แล้วอะดินมันเป็นดินเนี่ยเห็นว่าเวลาน้ำมันไหลเซาะเซาะเซาะเป็นร่องอย่างเงี้ย
จริงต้อง ลูกเขาบดอัด
เห็นเอาแมคโครมาจุดลอกไว้นึกว่าจะใส่ท่อ
เขาเขามีรถเกรดเดอร์มาไหม
มีมีอัดเหมือนกัน
แล้วเราอัด อัดแล้วเจาะไป
มี
test ป่ะ
อัด
เจาะเป็นหลุมหลุม
บดอะ ไม่ไม่ได้เจาะตบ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 แล้วก็น้ำพรมแล้วก็ตบตบตบก็เสร็จแล้ว
ไม่มันต้องเจาะไป test ที่จังหวัดก่อน ว่าอัดได้ไม่ได้ ก่อนจะเท
อืม
ผ่านผ่านถึงจะได้เทนะ
เพราะว่าอันอันนี้ดูแล้วมันนี่แล้ว
ต้องมีผล
มันคือถนนนะ
test ผล test ทุกลัง เป็นชั้นๆทุกลังถึง
นี่อันขี้ยางนี่
ก็จะเข้าเครื่อง test
ตรงจุดเดียวกันเลย ตรงจุดเดียวอันจุดก็ไปใส่ทานนักเลยนะ
แต่ทางบ้านเรากว้างกว่า
เออ
เอาไม้เอาไม้ใส่ไว้ก่อนเผาอะไรยุงไว้ก่อนก็ได้
ทางอื่นนะ ดูแล้วกว้างกว่าทางอื่นเยอะเลย
ทาน
อันนี้ขี้ยาง
อันนี้อืม
ขี้ยางมาจากอุบลนี่อัน
ไม่รู้เขา test เปล่า
นี่
ไปง่ายไง
พอบดอัดเสร็จ
จุดไฟง่ายมากเลยไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เลย
บดอัดได้ที่เสร็จ
เอาทานออกก่อนเลยก็ไม้ใส่ไว้รอ
ต้องเจาะ
หาไม้ใส่ไว้ก่อน
มีเครื่องเจาะ
อันมันเปลี่ยนทาน
แล้วก็เอาทรายกับดินเท่านั้นเอาไป test
อันนี้มันมาอัดดินเก่า
เนาะ
ดินเก่าแล้วก็ อันนี้เนาะดินเก่าเนาะพ่อเนาะไม่เห็นมันเอานี่มาโรยเออมีโรยนั่นหน่อยเดียวโรยแล้วมาบดก่อน ไอหินสีขาว
โอ้
เอาไป test ปุ๊บ
แล้วมันก็เอาทรายโรย
เอาไป test ปุ๊บมันต้องมีผล test มาจากหน่วยงานหน่วยงานกลางนะ โยธาจังหวัด แล้วถึงจะให้เทคอนกรีต ถ้าไม่ผ่านไม่ได้ อัดไม่ถึง
อันนี้ไม่เห็นมีคนมาตรวจมาดูเลยนะ
อืม
ต่างบ้านนอก
นี่นะเดี๋ยวก็ไหลไปลงบนเลย
แล้วดูทางอื่นไม่ไม่เห็นมียางมาตอยขั้นรอยต่อรอยอะไรเลย
ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณมากๆนะคะ
คุณต้องใส่ ตรงนี้ด้วย
ต้มหน่อไม้ต่อกันนะคะทุกท่าน
ขวางด้วยอันนี้มีแต่